เพื่อเป็นการส่งเสริมและรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนน Shell Rimula ได้จัดโครงการฮีโร่รถบรรทุกอุ่นใจ ขับขี่ปลอดภัยกับ Shell Rimula ให้ผู้ขับรถบรรทุกได้มาพัฒนาทักษะและความสามารถในการขับรถบรรทุกเพื่อการขนส่งทางบก โดยมีนายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก มาร่วมพูดคุยถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการครั้งนี้ สำหรับโครงการฮีโร่รถบรรทุกอุ่นใจ ขับขี่ปลอดภัยกับ Shell Rimula ได้เปิดรับสมัครผู้ขับรถบรรทุกที่สนใจ และทำการคัดเลือกเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 100 ท่าน ที่โรงเรียนสอนขับรถ ไอไดรฟ์แอทรังสิต ภายใต้การควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ และการรับรองจากกรมขนส่งทางบก โดยทั้งหมดจะได้เข้ารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรเพื่อให้ผู้ขับนั้นสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างวินัยและปลูกจิตสำนึกในการใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น รวมถึงการสร้างเครือข่ายให้ผู้ขับรถบรรทุกได้ทำความรู้จักกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์และสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคต หรือร่วมกันช่วยเหลือผู้ขับขี่บนท้องถนนหากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น
ที่สนใจเข้าร่วมโครงการเพราะว่าได้ติดตามข่าวทาง Shell Rimula นะครับเกี่ยวกับการขับรถบรรทุกหรือการสอบใบขับขี่ของท3เนี่ยก็เลยมีความสนใจ
อยากต่อยอดประสบการณ์นะคะ เพราะว่ามีท2อยู่แล้ว อยากเพิ่มเป็นท3อะค่ะ
ก็มี FC เป็นป้าจันนะคะ ก็เลยเห็นเขาแบบแกร่งมากก็อยากเป็นแบบเขาอะค่ะ
ในโครงการนี้จะช่วยเหลือ ในเรื่องของทางทักษะความรู้เทคนิคต่างๆนะครับทางด้านขับขี่
ได้ขับจริงลองจริงครับประสบการณ์ดีๆจากครูเจ้าหน้าที่บริการที่ดีดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างครับ
ก็ขอขอบคุณ Shell Rimula นะคะ ที่ทำให้มีโครงการดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้น
ให้ทุกคนได้ต่อยอด แล้วก็ปรับระดับตัวเองให้สูงขึ้นกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
Shell Rimula หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับมาตรฐานคุณภาพของผู้ขับรถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับมาตรฐานสากลมากขึ้น เพื่อสนับสนุนระบบขนส่งทางบกของประเทศ ให้รองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน Shell Rimula จะยืนหยัดเพื่ออยู่เคียงข้าง และคอยสนับสนุนฮีโร่รถบรรทุกไทยทุกคน